สวัสดีครับสำหรับต้นนี้เป็นบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับเป็นหน่อ เป็นไม้หน่อนะครับพอดีเพิ่งแยกออกมาจากต้นแม่ นี่ก็มีละ ไข่นะครับแต่ว่ามันยังไม่ เพิ่งเริ่มนะครับเดินออกมา นี่ก็เป็นเม็ดไข่ละ ก็มีเขี้ยวนะครับ ประมาณสอง สองถึงสามเขี้ยว อันนี้จะเป็นเขี้ยวใหญ่เป็นเริ่มแทงออกมาแล้ว ค่อนข้างสวยนะครับด่าง ด่างลงต้นนะครับ